อาจารย์จ๋อม จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์จ๋อมด้วยนะจ๊ะ
โอเค สวัสดี ใช่ เอาใหม่ดีไหม
ฮะ
เอาใหม่ไหม
ไม่ต้อง
เอางั้นเหรอ
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่ดูอยู่นะจ๊ะกับน้องๆเนี่ยดูเป็นเพื่อนน้องๆในการเรียน แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วย อันนี้คอร์สในกลุ่มป .5 ป .6 นะจ๊ะ ก็จะมีน้องดรีม
น้องเป๊ก
เป๊ก น้องข้าวตังน้องข้าวตูน้องริวนะ
ข้าวตังน้องข้าวตูน้องลิว
เป็นประถมปลายนะจ๊ะ เป็นประถมปลายนะป .4 ป .5 ป .6 เอ
พร้อมไหม EP แรก EP ที่1
รักนะ สู้ๆที่รัก
ของวิทยาศา
ศาสตร์วิทยาศาสตร์
สตร์
science นะ เริ่มด้วยเรื่องแรกเลยคือเรื่องของ พลังงานความร้อนนะจ๊ะ พลังงานความร้อนนะ พลังงานความร้อน ความร้อนนะ ดูตามชีต ความร้อนเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะ สะสมอยู่ในรูปของพลังงานจลน์นะ ความร้อน นะ เป็นพลังงาน เป็นพลังงาน สะสมในรูปพลังงานจลน์ พลังงานจลน์ นะ พลังงานจลน์เนี่ย ไม่ใช่พลังงานที่มันไม่รวยหรือไม่มีเงินนะลูก แต่พลังงานจลน์คือพลังงานที่มีการเคลื่อนที่ มีการเคลื่อนที่ นะ เคลื่อนที่ ที่มีการเคลื่อนที่นะจ๊ะ โดยพลังงานความร้อนเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงมาจากพลังงานไฟฟ้า พลังงานกล พลังงานแสง หรือพลังงานอื่นๆก็ได้นะ แล้วพลังงานความร้อนก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปอื่นได้ด้วย แต่นี้คำสำคัญในเรื่องของ พลังงานความร้อนเนี่ย ก็จะมีคำว่าพลังงานความร้อน1แคลอรี่ที่หนูเห็นในชีตกัน มาดูกัน พลังงานความร้อน1แคลอรี่1แคลอรี่ พลังงานความร้อน1แคลอรี่ ความหมายคืออะไร ความหมายคืออะไร จดตามอาจารย์จอมลงไปในชีตนะลูก ความหมายของพลังงานความร้อน1แคลอรี่ คือปริมาณความร้อน จดเลยนะลูกนะ ปริมาณความร้อน ปริมาณความร้อน ที่ทำให้น้ำ มวล1กรัม มวล1กรัม มีอุณหภูมิสูงขึ้น มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1 องศาเซลเซียส จดตามมานะลูกนะ พลังงานความร้อน 1 แคลอรี่นะคือปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวล 1 กรัมอุณหภูมิสูงขึ้น 1 องศาเซลเซียสเขียนตามเลย คราวนี้รู้ความหมายของพลังงานความร้อนกันแล้ว ตอนนี้เราอยากรู้พลังงานความร้อนเนี่ยอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องตอนนี้เลยก็คือที่เราใช้บ่อยๆอยู่ทุกวันในช่วงโควิด -19 ในบ้านทุกคนอาจจะมีก็ได้ตอนนี้ก็คือเทอร์มอมิเตอร์ใช่ไหมเทอร์มอมิเตอร์
ที่ ใช่ค่ะ วัดไข้
อันนี้เทอร์มอมิเตอร์เนี่ย บางคนชอบเรียกสั้นๆว่าเป็นปรอท เรียกว่าเป็นปรอท แต่จริงๆเนี่ยเขาเรียกอุปกรณ์ว่าเทอร์โมมิเตอร์นะลูกแต่ที่เรียกว่าปรอทเนื่องจาก เราใส่สารประหลอดลงไปในเทอร์โมมิเตอร์ ใส่สารประหลอดลงไปในเทอร์โมมิเตอร์อาจจะมีรูปเทอร์โมมิเตอร์นะอยู่ในชีตนะรูปเทอร์โมมิเตอร์อยู่ในชีต่
ใช
เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยสมมติเป็นรูปนี้ ชุบหนำก็วาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สมมุติ ไม่เอาดีกว่า ดูในชีตดีกว่า
พี่จำต้องวาดตรงนี้ให้มันเล็กๆตรงนี้มันเรียวๆหน่อย
อ๋อผิดด้านอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็เล็กๆเล็กๆหน่อย
อย่างนี้ขึ้นไป
ใช่แล้วก็มีสารประหลอดอยู่ข้างใน
อ๋อมันต้องมีหุ้มด้วยดิข้างนอกด้วยใช่ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวลบใหม่ลบใหม่ไม่เอาไม่ เอางี้ไหม แป๊บนึงนะ เปลี่ยนเป็นสีนี้นะ
อ่าฮะ
วงกลมเป็นสีนี้ไปเลยโอเคไหม
จะ
อย่างนี้นะจ๊ะเด็กๆเออขึ้นไปอย่างนี้ โอเคไหม
<laughs> นึกถึงมาตอนเวลาเราวัดไข้นะลูกมันจะมีส่วนที่เป็นกระเป๋อข้างล่างนะแล้วก็ส่วนที่เป็นวัสดุข้างนอกแล้วข้างในเนี่ย
เอ้ย พี่จ๋อมาโดนเบี้ยว
มันจะมีสารส่วนมากเนี่ยสารเนี่ย เขาจะใส่เป็นสีแดงไว้นะใส่สารประหลอดซึ่งใส่สารทำให้มันเป็นสีแดงไว้เพื่อให้มันชัดเจนเวลาเรามองว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ นะ
อืม
เราใส่สารที่เรียกว่าสารประหลอดไว้ข้างในเทอร์โมมิเตอร์เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยเรียกทับศัพท์ว่าเป็นประหลอดวัดไข้ประหลอดวัดไข้แต่จริงๆอ่ะเราเรียกเต็มๆว่าเทอร์โมมิเตอร์นะจ๊ะ
ใช่ อ่า
นะเทอร์โมมิเตอร์นะซึ่งเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยสวยงามสวยสวยสวย
อ่าโอเค จะแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้
สวย เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือวัดอุณหภูมิหนูขีดตามในชีตเลยเครื่องมือวัดอุณหภูมิซึ่งอาศัยการทำงาน
ใช่
นะการทำงานก็คือการขยายตัวของสาร
ใช่
คือสารประหลอดที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมีสารประหลอดอยู่ข้างในในเทอร์โมมิเตอร์นะ สารประหลอดเนี่ย มันจะขยายตัวได้ เมื่อได้รับความร้อน เมื่อได้รับความร้อน
ก็เหมือนกับที่ตัวเรามีไข้ตัวเราก็จะร้อนแล้วความร้อนมันก็จะขึ้นมานะ
ใช่พอมีไข้ปุ๊บ สมมตินี่เหมือน นี่คล้ายประหลอดเลยนี่เป็นสมมตินี่เป็นประหลอดนะคุณพยาบาลคุณหมอก็จะเอามาไว้ที่รักแร้แล้วก็หนีบใช่ไหม
ใช
แล้วก็จะถ้าเกิดเรามีไข้เนี่ยเหมือนร่างกายเราส่งอุณหภูมินะมาวัดมาที่เทอร์โมมิเตอร์อันนี้แล้วเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันมีสารประหลอดข้างใน
่
ถ้าร่างกายเรามีความร้อนสารประหลอดข้างในเนี่ยมันจะขยายตัวก็คือขึ้นสูงว่าเรามีไข้ขึ้นโอเคไหมแต่ถ้าเกิดพอเอาออกมาจากรักแร้ของเราแล้วเนี่ยมาสะบัดปกติเนี่ยมันก็จะเป็นอุณหภูมิปกติแหละอุณหภูมิธรรมดาแหละมันก็จะลดลงเมื่อได้เจอกับความเย็นโอเคป่ะมันเป็นสารที่ได้รับความร้อนขยายตัวแล้วก็สามารถหดตัวได้โอเคไหมจ๊ะ
ใช่ เมื่ออุณหภูมิกลับมาเป็นปกติและอย่างหนึ่งสารประหลอดเป็นสารชนิดเดียวที่อยู่ในตารางธาตุนะจ๊ะ
จ้ะ อ๋อแต่ละอันนี้เป็นความรู้เพิ่มขึ้นในระดับที่จะขึ้นม.1
โอเค
ได้เลยจ้ะนะคะจ้ะ
ใช่ จำไว้ได้เลย นะ
ต่อไปขอเปลี่ยนแว่นหน่อยสิ ยิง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 ว้ายโอเคความรวดเร็วมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
กระตือรือร้น
อันนี้ เทอร์โมมิเตอร์มีกี่แบบเทอร์โมมิเตอร์มีกี่แบบเทอร์โมมิเตอร์มี2แบบนะเทอร์โมมิเตอร์มี2แบบ มี2แบบ1คือ เทอร์โมมิเตอร์แบบธรรมดานะ2เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ ความต่างก็คือเทอร์โมมิเตอร์แบบธรรมดาเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะเอาไว้วัดน้ำร้อนหรือสิ่งที่ร้อนๆเนี่ยเพราะฉะนั้นจุดเดือดของน้ำร้อนเนี่ยมันอาจจะถึง100เลยก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นระยะช่วงความร้อนเนี่ยมันอาจจะอยู่0ถึง100เลย นะระยะวัดอุณหภูมิแต่เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้เนี่ย ระยะมันจะแคบ ช่องบอกมันจะละเอียดแต่มันจะแคบกว่าอาจจะอยู่แค่30ต้นๆเช่น35อะไร32 32ถึง40 45ไม่เกินนี้เพราะอะไรเพราะอุณหภูมิร่างกายคนเราปกติอยู่ที่เท่าไหร่36 37ถูกไหม36 37นะอย่างที่ตอนเนี้ย เราไปที่ห้างไหนก็โดนตรวจหมดเลยว่าวันนี้อุณหภูมิคุณเยอะเกินไปหรือเปล่า37กว่านี่คือมีไข้เยอะแหละมีไข้แหละจะต้องไปเข้าโรงพยาบาลตรวจไข้หวัดใหญ่หรือโควิด -19 กันแล้วถ้าไปทำห้างหรือบางห้างก็ไม่ให้เราเข้านะ โอเคต่อไป มาดูถึงเรื่องของเทอร์โมมิเตอร์แล้วสิ่งสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงานความร้อนนะจ๊ะก็คือเรื่องของจุดเดือดกับจุดหลอมเหลว จุดเดือดจุดหลอมเหลว จุดเดือดคืออะไร ดูในชีตจุดเดือด นะจุดเดือดคือจุดที่อุณหภูมิของน้ำนะอุณหภูมิของน้ำกำลังเดือดโดยเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอ จุดที่อุณหภูมิ ของน้ำ เดือดกลายเป็นไอ นะ 2จุดเยือกแข็งจุดเยือกแข็ง จุดเยือกแข็งนะลูกจุดเยือกแข็งนะก็คือจุดที่อุณหภูมิของน้ำนะน้ำแข็งนะ เปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็ง จุดเยือกแข็งคือจุดที่อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็ง เปลี่ยนสถานะ เป็นน้ำแข็ง คือเป็นจุดที่น้ำเนี่ย อุณหภูมิปกติใช่ป่ะมันได้รับความเย็นมากจนกลายเป็นน้ำแข็งที่เรียกว่าจุดเยือกแข็งแต่ในชีตหนูอาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยให้หนูเปลี่ยนนะจากบอกว่าจุดที่อุณหภูมิของน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำให้เปลี่ยนเป็นแบบอาจารย์จอมเขียนก็คือจากน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะน้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง น้ำเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง ต่อไป สิ่งที่สำคัญสำหรับ เรื่องของพลังงานความร้อนเมื่อกี้เรารู้จักอุปกรณ์แล้วอุปกรณ์วัดอุณหภูมิคือเรียกว่าอะไรนะ
เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
เทอร์โมมิเตอร์ตอนนี้เทอร์โมมิเตอร์เนี่ย มันก็จะมีหน่วยการวัด นะหน่วยการวัดหน่วยบอกอุณหภูมิอยู่4หน่วยที่ใช้กันทั่วไปในโลกของเรานะจ๊ะ ก็จะมีอันแรกก็คือ
มีอะไรมั่งจ๊ะ
มีอะไรบ้างลองตอบ หนึ่งคือ เซล
หนึ่งคือ
เซียส
เซลเซียสอันนี้พบในชีวิตประจำวันบ่อยมาก
ใช้ในส่วนมากประเทศไทยจะใช้เซลเซียสนะจ๊ะนะตัวย่อที่หนูเห็นก็คืออะไร
ใช่ สี่
C แล้วก็มีสัญลักษณ์ขององศา
ใช่
เซลเซียสนะโดยจุดเดือดของเซลเซียสอยู่ที่100จุดเยือกแข็งอยู่ที่
ศูนย์ค่ะ
0นะผมเขียนแบบนี้0แล้วก็100เขียนไหม ต่อไปคือองศาฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์ก็เป็นตัว F ตัว F นะลูกนะตัว F จุดเยือกแข็งขององศาฟาเรนไฮต์ดูในตารางได้อยู่ที่
อยู่ที่
เท่าไหร่ลองตอบ
32ค่ะ
32เยี่ยมมากจ้าเยี่ยมมากนักเรียนน่ารักมากเลย
ต้องตื่นต้องตื่น
32และจุดเดือดอยู่ที่
212ค่ะ
212ถูกต้อง ต่อไป องศาต่อไปนะจ๊ะคือองศาโรเมอร์
ใช่
องศาโรเมอร์
ตัวย่อคืออะไรตัวย่อคืออะไรตัวย่อคืออะไร
ตัว
R ค่ะ
R จ้ะ R นะจ๊ะ
มาจากรอเรือ
นะองศาโรเมอร์
โรเมอร์
องศาโรเมอร์ก็จะมี จุดเยือกแข็งอยู่ที่เท่าไหร่จ๊ะ
0ค่ะ
เยือกแข็งที่0
ใช่ค่ะ จุดเดือดอยู่ที่ 80 ค่ะ
80ถูกต้อง
ใช่
นะองศาโรเมอร์ตอนนี้ก็จะใช้น้อยกว่าอื่นเยอะ
วงเล็บปิดด้วย
วงเล็บปิดโอเคลืม ขอบคุณนะคะ ข้อที่4คือ องศาเคลวินองศาเคลวิน เคลวินนะจ๊ะเคลวินก็ตัว K เคลวินจะแปลกอย่างหนึ่งคือมันจะไม่มีสัญลักษณ์ขององศา
ใช่
มองนะโอเคไหมไม่สัญลักษณ์ขององศาจุดเยือกแข็งของเคลวินอยู่ที่
มีตัวเลข 273ค่ะ
273จุดเดือด
อยู่ที่ 373 มากกว่ากัน 100 ค่ะ
ถูกต้อง คราวนี้ช่องหลังสุดเนี่ยที่บอกว่าจำนวนช่องเนี่ย บางคนอ่านนะอาจจะบอกว่างงมันคืออะไรมันคือความต่างระหว่างอุณหภูมิต่ำสุดกับสูงสุด
ใช่
อย่างเช่นอันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดกับสูงสุดของเซลเซียสต่างกันอยู่เท่าไหร่
100 ค่ะ
100เขาก็เลยต่างกันบอกว่าต่าง100ช่องก็คือต่างกัน100ขีดในเทอร์โมมิเตอร์นึกออกไหม100ขีดอะนะช่องคือขีดนะต่อไปองศาฟาเรนไฮต์ต่างกันเท่าไหร่เอา212ลบด้วย 32ได้180ถูกต้องคิดเลขเร็วดีมากจ้า
180 ค่ะ
น้องๆคิดอยู่หรือเปล่าครับ ต่อไป0 1 80กี่ช่อง
0 1 80 80 ค่ะ
ก็ 80ช่องเลยชิวๆนะเอา80ลบ0นะจ๊ะต่างกันอยู่80 273กับ373
บอกไปแล้ว 100 ค่ะ
100 จ้ะ100ช่องนะหนูดูใน
100 100 100
100คราวนี้ สิ่งที่หนูต้องจำในเรื่องนี้มากๆเลยนอกจากจะเป็น องศาทั้ง4องศานะจ๊ะแล้วก็จุดเยือกแข็งจุด เดือดของทั้ง4องศาก็คือสูตรการแปลงอุณหภูมิสูตรการแปลงอุณหภูมิ
มาแล้วจำกันได้ไหม
ไปดู
รอชมต่อ part 2นะจ๊ะ เด็กๆก็น่ารักอาจารย์จ๋อมก็น่ารัก